มาพี่น้อง มารีวิวอันที่สาวทาสตัด แล้วก็สิได้ใช้เครื่องนี้ตัดหญ้าเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เครื่องนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งเนื่องจากว่ามันตัดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหญ้านะเบิ่งแหน่ หญ้าเก่านะ เพราะว่าปีกายเนี่ยสาวทาสบ่ได้ตัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตัดอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาตัดเฮ็ดคักปานใด ก็เห็นบ่พี่น้อง คันเอาเครื่องตัดหญ้าตัดนี่ แน่นอนเครื่องมีแนวว่าน็อก เครื่องต้องน็อกแน่นอนเนี่ยเนาะ นี่แหละพี่น้อง บ่ทันได้แล้วคักปานใด เห็นบ่ สาวทาสเฮ็ด นี่ เครื่องอุปกรณ์สาวทาสเก็บกวาดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ลูกก็มาซอย เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเฮ็ดซอยพี่น้องเบิ่ง เก็บขนาดเด้อครอบครัวนี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้มันล้มไปทางข้างเฮือนไอ้นาบู ข้างบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าบ่ได้ เฮาก็ต้องเก็บขึ้นซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป <coughs> กุหลาบสาวทาสก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้ว บ่ทันได้มัดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักที่กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง ใบมันสามารถเอาไปห่อหมกได้คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่นี่ สาวทาสเอาแนวมันมาปลูกพี่น้อง เอามากินแล้วก็ดึงเอาเหง้ามันมาปลูกนำ ก็เลยได้ เนี่ย ได้แนวมันอย่างที่เห็นเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสสิเฮ็ดกรอบมันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดแล้วก็สิเป็นตาเบิ่งกว่าเก่าอยู่ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ทันได้เสร็จสรรพเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็หลุดแตกหัก เห็นบ่นะพี่น้อง อันนั้นคือแอเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ด นี่กองหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มีอีกกองหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่อีกกองหนึ่ง นี่ สาวทาสก็สิเฮ็ดให้มันแล้วนี่ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง สิตัดสิเฮ็ดให้มันแล้วนี่ ข้างๆ นี่ อ้อมแอ้มนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่นะพี่น้อง ดอกไม้นี่กำลังออก สาวทาสต้องเฮ็ดก่อนดอกไม้สิออกมันจะงามพี่น้อง นี่กุหลาบพันปีของสาวทาสเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่นี่ กุหลาบพันปีเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ กุหลาบพันปีของเรา สวยงาม สั่นแหน่จักหน่อยกล้องพี่น้อง มือข่อยสั่น มาพี่น้อง มาปลูกสะระแหน่ให้มันแล้วพี่น้อง เพราะว่าหยังสาวทาสบ่ทันได้ปลูกสะระแหน่ นี่ มาเหน็บสะระแหน่ก่อนนี่ แช่น้ำไว้เนี่ย มาพี่น้องมา ปลูกไว้ แบ่งให้อันนางเอกซองเพิ่นเอาเมือกินนำแหน่หลายหลาย เต็มคุนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่เต็มคุนั่นแหละ แล้วก็สิได้ปลูก มันบ่อึดกินพี่น้อง ปลูกไว้เนี่ย ยังบ่มีก็ยังไปซื้อเพิ่นอยู่ในร้านมากินเนาะพี่น้อง ปลูกไว้มันมีอยู่ในบ้าน มา กำหนึ่งพอได้เนี่ย กำหนึ่ง มันหวานของเรา รอดให้อยู่ดอกนี่ สู้ตายเด้อ มันหวานเด้อ มา สาวทาสก็สิปลูกริมๆ อันนี้แหละนี่ นี่แหละ เดี๋ยวสาวทาสสิจกเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกริมๆ อันใดรอดก็เอา บ่รอดก็บ่ว่ากันพี่น้อง แล้วก็เอาดินในนี่ซะก่อน เพราะว่าเอาดินหม่องอื่นบ่ได้พี่น้อง รอดก็เอา บ่รอดก็บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน ใส่หัวไชเท้า ไชเท้า ปิดหัวไชเท้าไปนำพี่น้อง ให้เพิ่นหัวใหญ่ๆ ให้เพิ่นหัวใหญ่ๆ หัวไชเท้าเนาะจ้ะ โอ้ย ขัดขาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกหลาย มันอยู่นำเฮาเพียรผัก คันมันสิงามกะ คันเฮาเพียรได้มันก็งามคือเก่า ผักน่ะบ่เกี่ยวกันดอกพี่น้อง ปุ๋ยน้อยปุ๋ยหลาย พรวนดินหดน้ำ ผักอันนี้เพิ่นมักดินถมพรวนอยู่เรื่อย ดินนี่ที่ดำเนี่ยบ่แม่นหยังเนาะ สาวทาสเคยเอาเศษอาหารมาละพรวนไว้ตั้งแต่ของปีก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยงาม ดินก็เลยดำ ไส้เดือนหลายเด้อนี่ นี่ เห็นบ่นี่ ไส้เดือน น้องไส้เดือน สาวทาสก็ดึงหญ้าออกมา ก็งามแหละผัก เฮาเฮ็ดเฮาพรวนได้ กำลังงามเลยพี่น้อง ดึงหญ้าออกนำก่อนเด้อ หญ้าหลายๆ คันดึงบ่ขึ้นเบิดเหง้าผัดแตกนะ อันนี้เด้ หญ้า ผักลืมผัวแล้วเนี่ย ผักลืมผัว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวทาสพรวนออกนี่ก่อน พรวนเอาดินปิดก่อน นี่ จั่งซี้ ซี้เนาะ เฮ็ดไปส่ำนี้มันก็งามเลยผักพี่น้องเนาะ นี่ เป็นไงพี่น้อง งามบ่ สะระแหน่ บ่ต้องรดน้ำ เพราะว่าดินหั้นชุ่มพอแฮงแล้วพี่น้อง สะระแหน่ เบี้ยหัวไชเท้าเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิหัวน้อยหัวใหญ่ เฮาก็สิมาลุ้นๆ กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละ นี่ก็อีกจุ่มหนึ่ง สาวทาสปลูกสองจุ่มเนาะจ้ะพี่น้อง นี่หัวไชเท้าของเรา งามนะจ๊ะพี่น้อง ผักกาดของเฮา ผักกาดหัวไชเท้า ไม่ผักกาดหัวไชเท้า งาม ส่วนต้น อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งเนาะจ้ะพี่น้อง หลงมาแต่ไสบุเนี่ยเนาะ นี่ ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิได้อำลาพาจาก สาวทาสมารีวิวเบี้ยสาวทาส เดี๋ยวสาวทาสสิเฮ็ดแปลงใหม่แล้วสิย้อน สิปลูกโซนนี่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้โซนหัวไชเท้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่สิเฮ็ดแปลงใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิให้มันเป็นหนานสะระแหน่พี่น้อง หม่องที่สาวทาสปลูกเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็สิได้อยู่หนานหนึ่ง เฉพาะได้อยู่สุดนี่แหละ สุดพุ้นละนี่ สิได้อยู่นี่คลองหนึ่งของหัวไชเท้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวทาสพนมในต่างแดน ปลูกผักปลอดสารกินเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หน้าซัมเมอร์หน้าร้อนเฮาก็พยายามปลูกกินเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายเด้อจ้ะ